สวัสดีเขาแล้ว
แล้วพี่ตู่หันหน้าไปหาเขาประมาณนี้นะครับ
ได้ไหม
โอเคสวยสวยเลย
นี้ได้ไหม มาแก้
ผมแคบที่พี่
ที่เราเรียกเลย
นะครับ พร้อมครับ speed 5
4
ได้รถมา
ขออีกครั้งครับ
ครับนาย
เสียงดังมากเลยเสียงเด็กที่ไหนไม่รู้อ่ะใครดูหน่อย
เด็ก
ไปบอก
ใช้เสียง
ไอ้
บอกขอ
พวกไก่ไปยืนคม
เด็กๆเงียบเสียงหน่อยครับถ่ายทำอยู่ครับ
เล่นต่อลืมก็ลืม
พร้อม สุดท้ายแล้ว take สุดท้ายแล้วพร้อม ฉาก8 take 3 5 4
4 3 2
สวัสดีครับนาย นี่ โซนป่าแถบนั้น ต้องตัดให้หมดภายในเดือนนี้
โอ้โหมันเยอะนะครับนาย คนของเรามีแค่นิดเดียวเองครับ
ยังไงก็ต้องตัดให้หมด ออเดอร์งวดนี้มันเยอะมาก
ครับผม
แล้ววันนี้ฉันขอตัวกลับกรุงเทพก่อน แล้วจะโอนเงินส่วนที่เหลือมาให้อาทิตย์หน้า
ขอบคุณมากครับนายครับ
เฮ้ย เฮ้ยหน้าอะไรครับนาย
เฮ้ยนั่นจานบินนี่ครับอ้าวเฮ้ยแถวนี้มีมนุษย์ต่างดาวด้วยเหรอเนี่ย
คัดที่เป็นหนุ่มไม้เข้าใกล้ แถวนี้มีมนุษย์ต่างดาวนะประโยคนี้นะครับ พร้อมกล้อง speed 5 4 3 2
เฮ้ย แถวนี้มีมนุษย์ต่างดาวด้วยเหรอเนี่ย
เราจะช้าทำไมเล่าก็รีบไปดูสิจะได้รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
ครับครับครับ
ไป
ไปเลยพวกเราเร็ว
คัดครับ เติร์กไม่รอเขาเลยอ่ะ